สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
สวัสดีครับพี่ครับ เงินล้าน
ไปเด็กๆไปพักผ่อนเอ
อ้าวขอบคุณมากเริ่มต้นรายการกันอีกครั้งหนึ่ง
อ
ครับ
นะครับกับความสนุกสนานอยากจะบอกท่านผู้ชมว่า
ทำไม
วันนี้เราสองคนต้องบอกว่าลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง
คือ
ศิลปินรุ่นใหม่ๆแบบกำลังฮอตกำลังดังกำลังแรง
บอกตามตรงบอกตามตรงไม่รู้จักเลย
รู้นี่พี่เป็นคนรู้เยอะรู้กว้างสู่รู้สู่รู้ทุกอย่าง
มี มี เดี๋ยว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 รู้จริงรู้กว้างอันนี้พี่เข้าใจไอ้สู่รู้นี่สู่รู้สู่รู้เหมือนด่าเลย
อ่ะรู้จริง คำ ชมอะไรที่เขาไม่รู้พี่ดันพี่ดันไปรู้
นี่เป็นคำชมใช่ไหม โอ้ย โอ้ย โอ้โหสุดยอดอ่ะ
อ่าเออ
พูดงี้พี่ดูดีขึ้นเยอะเลย
พี่ พี่สู่รู้
ชีวิตพี่นะชีวิตพี่นะเจริญขึ้นเจริญขึ้นเพราะดูนี่แหละ
อ่า
พี่ชอบดูจริงๆเลยทุกวันนี้พี่ไปเดินตลาดไม่ได้นะคนเนี้ยแม่ค้า
ครับพี่ครับ คนชอบ คนวิ่งมา
มาแล้วมาแล้ว อย่างนี้เลยนะวันก่อนที่เดินนะเดินนะ
เขาชอบไง อ่า
อยู่ดีๆนะ
อ่า
ไอ้โต้เคลี้ยงผ่านหน้านิดเดียวเอง
โอ้ย
โชคดีพี่ไปกับเมียนะ
อ่า
เข้าหน้าเมียเข้าหน้าเมีย
อะไรก็ได้ต้องเลี้ยวมาลงมุกนี้
อ่ะโอเค เอาละเดี๋ยวเราสนุกสนานกันในรายการของเรามีการ
อ่าวันนี้
cover เพลง
คำว่าเพลงของศิลปินรุ่นใหม่ๆเลยวันนี้อ่า
เดี๋ยวก่อนวันนี้ คนมา cover เพลงทำไมมันเยอะจังเลยพี่ดู
มาเป็นทีมครับพี่
อ้าวนี่ผมรู้จักเด้
ใครใครคนไหนคนไหน
นี่ไงบาซูไงบาซู
อ่าชื่อชื่อน้องเขาชื่อ
เน่ เดบบี้เน่เดบบี้
อ่าข้างบนข้างบน
เดบบ้าเดบบ้า
กำลังจะดีอยู่แล้ว
กำปั้น กำปั้น
กำปั้นกำปั้น
กำปั้นอ่าแล้วก็
อ่าบาซู
นี่น้องน้องน้อง มึงชื่ออะไรวะมึงชื่ออะไรวะ
ใครอ่ะ
แจ็คน้องแจ็คไรเดอร์กับดีเจเค
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
เดบบี้นี่ผมจริงป่ะหรือหนูใส่วิกอ่ะ
ค่ะ อันนี้ผมจริงค่ะ
หนูย้อมย้อมเป็น
นี่พี่กำลังถกเถียงกันอยู่นะถก
เออ
ค่ะไม่ค่ะตอนเกิดมาหนูก็ผมสีนี้เลย
เถียงกันอยู่นะว่า
บ้าจริงอ่ะ
ค่ะ
จริงเชียวเฮ้ยอย่าอย่าไปเดิน
อย่าอย่าอย่า เดี๋ยวปลามันจิกหัวใจเย็นใจเย็น
ไอ้
ขโมยขโมยขโมยอารมณ์เสีย
นี่ ไม่อยากรู้ผมเขาอย่างเงี้ยเออจะให้เมียไปทำผมทรงนี้บ้าง ผมสีนี้จริง
แซ่บมากค่ะจริงๆ
เหรอ
อันนี้เป็นวิกค่ะ
อ้า
อ่า
วถึงว่าเดี๋ยวเป็นหวัดดิเดี๋ยวเป็นหวัดดิ
เป็นเป็นวิกผมวิกผม
ใจเย็น thank you thank you
ได้สปอนเซอร์วิกอีกตัวละ
คนละ นี่เขาเป็นนักร้องไงเขาเป็นนักร้องคู่กันอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับผมจริงๆ
ใช่ไหม
มีสามคนไงมี
สามคนครับ
สาม
สามคน
คน
คน
พี่โจป่วย
มีพี่โจ
มีมี
ฮะ
อี้
ฮะ
พี่โจอี้ป่วย
มีพี่โจอี้ด้วยค่ะ
จีกันนะ
จะ
อยู่
ไม่ใช่ฮะ
บาสูค่ะ
ไม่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 คนละคน
บาสู
คนละคนกันคนละคนกันเออและเราเป็นนักร้องเหรอ
ค่ะ
นี่นักร้องนี่นักเลงครับผม
อ้าวอ้าวมึงคิดว่ากูไม่สู้คนเหรอ
ขอโทษครับขอโทษครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอโทษครับ
หันมองอะไรหันมองอะไร
ไม่ไม่มีใครไม่มีใคร
ไม่พวกไม่พวก
ผมดูแล้วสองตัวนั้นพี่เอาอยู่
โด
มันกระทืบพี่ไปกี่ทีมันก็เหนื่อยมันก็
โด มีวิ่งกัน
อยู่อยู่ยังห่าง
ยังไกลด้วย
แม่งไม่มีไม่มีน้ำใจเลยไม่มีน้ำใจเลย
ยืนกอดอกดูด้วย
อ่านี่นะนี่คู่กันนี่คู่กันโอเคได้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 
ค่ะ
ฝั่งนี้เป็นนักร้องไหมเป็นดีเจอย่างเดียวหรือเป็นอะไร
เขาดีเจเขา
เป็นดี
ครับ
ดีเจ
เจครับเป็นดีเจครับเป็นพิธีกร
แล้วมีร้องเพลงด้วยไหมครับ
เฮ้ยพวกดีเจส่วนใหญ่ร้องเพลงเก่ง
เอ่อไม่
เออ
อืมอืมป๋าอย่าเปิดใหญ่
จริงไหม
ฟังแล้ว
พวกดีเจส่วนใหญ่จะร้องเพลงดี
อ่า
โอ้โหป๋าโอ้โห
โชคดีมาก
ดูน้องผมดูน้องผม
เออ
เราบอกแล้ว
นี่ดีเจรุ่นพี่
เวลาจะร้องเพลงให้มึงกินน้ำก่อนมึงกินน้ำก่อนเสียงเส้นเสียงเออ
คอแห้งเสียงไม่มาก็ป๋าส่งมารีบร้องไอ้เสียงคอ
เส้นเสียงมันเออ เออ ใช่เพลงอะไร
เพลงตัวเอง
อ๋อเพลงตัวเองเหรอ
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน